นี่เราก็มานั่งกินกาแฟกันก่อนนะคะ ก่อนบิน สภาพคุณน้ำก็คือไม่ไหวแล้ว ทุกคนง่วง เพราะตอนนี้คือตี 4เติมพลังก่อนนะคะ ไปกันค่ะฮ่องกงตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะคะ แล้วมาสนามบินกันตั้งแต่ตี 4สองแก้วเลยเหรอคะ ไหวไหวไหม
เราต้องโดบ
ไม่ไหวแล้ว เสียงคุณเนี่ยไม่ไหวแล้ว Welcome to
ไหนบอกไม่ถ่ายหน้า
<laughs> แกงเพื่อน มันน่ารัก มาก็มียุนอาเลยแก สวยสุดๆ เขาจะจับกูปะวะ สนามบินกว้างมาก รีวิวห้องนะคะ เราพักที่เกาลูนโฮเทล นี่คือห้องน้ำ <laughs> ตื้นมากอ่างอาบน้ำอ่ะ นี่ก็เป็นกระจกเต็มตัวสามารถส่องได้ ก็จะเป็นเตียงหนึ่งเตียง แล้วก็โต๊ะทำงานเอาไว้แต่งหน้า แล้วก็มีวิวนะคะ โอเค
ซื่อๆไต่ตา
ประมาณนี้
ชื่อมันพ้องกับคำว่าสี
นี่ร้านแรกนะคะ มาเป็นมื้อแรกนะคะ มีน้ำ Make Friend แล้ว เรามากิน
You see how all that soup came out? Let me show you. Let me show you with this. Let me show you with this one though. Don't break the skin though.
โอเค
It's already broken. All your soup just fell out. Yeah.
ฟื้นแล้วนะคะทุกคน ก็คือถ่ายรูป ไม่รู้จะไปไหน 5:30ก็เดินหาที่ถ่ายรูปตอนนี้เรามาตรงที่ Central Station แล้วเราก็ถ่ายรูปตามถนนอะไรอย่างงี้feel ว่ามาแบบเรามาอยู่ฮ่องกงแล้วอะไรอย่างงี้ มื้อแรกนะคะ เรามากันที่อะไรนะ Dragon Steak
Dragon Steak
อันนี้เราสั่งเป็นหมูแดง barbecue pork กับ duck มือเป็น Chicken and barbecue pork นะคะ นี่อันนี้ซุปน่าจะอยู่ในเซตละมั้ง
ไม่รู้
เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
เป๊ปซี่หนึ่งแก้ว
กับแบบสี่
และก็น้ำไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
เออ กู อันนี้กินได้เห็นเขากิน นะคะ หมูแดง ชิมก่อนหมูแดงอร่อย อันนี้ก็คือเป็ด จะดุ มันจะมีกลิ่นเครื่องเทศนิดนึง
ผลประกอบการข้าวหมูกรอบ
อีน้ำมึงเอาให้กูทั้งหมดเนี่ย
ไม่กูกินหมด
ไม่จริงมึงตักให้กูทั้งหมดแล้วเมื่อกี้ตลกมากเดินเข้าร้านมาเขาก็เอาอันนี้มาให้ใช่ปะ
อีอากินไม่เสร็จสักที สั่ง water สั่ง water นี่ไง water
แต่บอกว่าเอา water เนี่ยนี่ไง water แล้วกูก็ดูโต๊ะข้างๆเว้ยว่าเขากินหรือเปล่าเพราะอ่านรีวิวมาไงดูคลิปมาไงว่า มันเป็นน้ำล้างช้อนกูเห็นเขากิน กูก็กินแต่เขาใช้แช่ช้อนลง
แล้วพอไปดูโต๊ะอื่นไอ้สัตว์เขาใช้แช่ช้อนจริงๆเนี่ยเขาใช้แช่ช้อนเห็นปะเขาใช้แช่ช้อนอีเหี้ยอีอายกินไปแล้วคุยกันดีๆว่าอยากกิน
อยากกินค่ะเรามากิน แมมมี่แพนเค้ก
เลยเหรอ
ร้านนี้ร้านดังมีหลายสาขาลองชิมดีเราสั่งเป็น original แป้งธรรมดาเลย อร่อย
ควรเพิ่มกล้วยไง
เหรอ อุ้ยร้อนอ่ะ
ใช่มึงให้ถือตั้งนาน
จืดๆแป้งๆ
ต้องกินกับชา
ก็จะอยู่แม่ วันนี้เรามา Bakehouse กันนะคะ Bakehouse อร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวผัดอร่อยแต่น้ำแบบไม่ต้องใส่ก็ได้
ผัดไทยอร่อยมาก นี่ดู กำลังจะไปที่ชอยฮังมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ estate ไม่รู้ที่มันเป็นบ้านสีสีแต่เราไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรตรงนี้เรากำลังไปมาสะดวกมากก็คือนั่งบัส
งานถูกใช่ไหม สาย 26
เลข สาย26แล้วมาลงป้ายรถเมล์แต่ตอน
15สถานีจากที่พัก
ไม่นานประมาณ20 นาที
แต่ที่พักที่นี่รถเมล์มันไม่ตรงเวลานิดนึงนะ
มันก็จะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่โอเค
แต่นิดหน่อย 2-3 นาที
not bad และอากาศก็ร้อนมากทุกคนพกร่ม มาด้วยไม่งั้นคุณตายแน่ถ้าคุณมาช่วง
FYI เรามาเดือนอะไร
ตอนนี้เรามาเดือนนี้เดือนอะไรวะ
สิงหา
สิงหา
<laughs>
17 สิงหา
หน้าร้อนนะคะร้อนบวกฝน แต่ยังไม่เจอฝนค่ะ
แล้วมันหนืดเหนียวเหนียวอ่ะโอเคเราก็จะไป ไหว้พระขอพร นะคะ
ขอพรหรือขออะไรนะ
ขอผัวค่ะ โอเคโอเคหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคไปค่ะ เย้ทุกคนถึงแล้ว อันนี้คือชอยฮังชอยชังอะไรสักอย่าง estate ต้องเดินขึ้นบันไดมันอยู่บนลานจอดรถ ชั้น2โอเคแล้วเราก็มาต่อกันเลยค่ะ ที่วังชัยซิน เราจะไปไหนกันคะ หน้าไม่ไหวแล้วเพื่อน
ไปไหว้พระ
นี่ ไฮไลท์ของทริปนี้นะคะ ก็คือวัดนี้เลย เราจะไปไหว้ขอพรความรักกันนะคะ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาไหว้กันในวันนี้นะคะ ไหว้ผูกด้ายแดง เจอเลย หยิบ ด้ายแดงมา หนึ่งเส้น ทำตามนี้ ถูกปะ
อืม
โอเคนะคะ เราได้ไปผูกด้ายแดงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะว่า ปีนี้ ปีหน้าปีไหนเราจะได้ไหมคะ เดี๋ยวดูรีวิวนะว่ามันจะได้จริงๆตามที่ขอไหม
แต่คลิปหน้าอาจจะพาแฟนมาเปิดตัว
ใช่ เราจะมาไหว้ คืนนะคะ ถ้าเราได้จริงๆ บรรยากาศวัดนะคะ แต่มันก็จะแอบงงงวยนิดหน่อยว่าจะต้องทำยังไง มาต่อวัดที่สองนะคะ ก็คือวัดแชกงหมิว ซึ่งอันนี้เราจะมาหมุนกังหันนำโชคกันนะคะ เข้าวัดมาแล้วก็มาซื้อมันอยู่ทางหน้าวัดเลยนะคะ ก็มาซื้อ 80 ดอล แล้วก็เขียนชื่อตรงนี้คนขายพูดภาษาไทยได้เลิศมาก ไปเขียนชื่อ เขามีภาษาไทยให้ด้วยเลิศปะ มาเรามากินร้านนี้ชิมชัยกี มันเป็นเกี๊ยวกุ้งบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง เราสั่งมาแค่ถ้วยเดียว บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งอร่อยแต่เส้นแข็งเนาะ ไม่ปรุงอร่อยกว่าทุกคน
ร้านที่กินในห้างมันอร่อย
โอเค ต่อไปเราจะมากินร้าน มาร์ค นูโดกับร้านที่สอง นี่เป็นวอนทอนหมูกุ้ง อันนี้นึกว่าจะมีกุ้งด้วย แต่มันข้างบนมันเป็นไข่กุ้ง แล้วก็มีน้ำซุป มาชิมร้านมาร์คนูโดกันนะคะ มันเหมือนเป็นกุ้งแห้งอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเกี๊ยวหมูกุ้ง เกี๊ยวอร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ อยากให้ดูหน้ามีน้ำอ่ะ มันไม่อร่อยเหรอ
มันเป็นกุ้งแห้ง
หรอ
กุ้งแห้งที่มันแบบที่มันคลุกกับเส้นบะหมี่อ่ะ กุ้งแห้งบ้านเราอ่ะที่มันแห้งๆอ่ะเรารสชาติมันจะเค็มๆแบบแห้งๆอ่ะ
เอาหน้าเหมือนเมื่อกี้
ก็
อุตส่าห์ดูคลิปมาดิบดีจะมากิน French toast มากินร้านนี้ ปิด เลิศ อดแดก หน้าก็คือไม่ไหวแล้วมันยมมันร้อนมันเหนื่อยทุกคนมันเหนื่อยมาก เพราะมันร้อนแล้วตอนนี้เราก็จะมาเดินเล่นแถวโรงแรม มันเป็นย่านช้อปปิ้งเยอะมาก ดูมันไม่ไหวแล้ว คือเหนื่อยแต่ก็ยังจะเดินเล่นเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เรามากินร้าน Porgy Restaurant นะคะ จะอยู่ตรงเชียงวาน เป็นข้าวหน้าหมูทอดในตำนาน นี่ โอเค เข้าไปกันเลย นี่มาแล้ว pork chop ว้าว ดูไข่ดาวดิ มันดึงๆเลยทุกคน วันนี้นะคะเรามาพามากิน ข้าวหมู pork chop ก่อนไปดิสนีย์แลนด์ ไหนชิมซิค่ะ มันถูกปาก
ดีกว่าเมื่อวานที่กินก๋วยเตี๋ยว หมูนุ่มมาก
เก่งมาก เพื่อนจนหมด หลังจากที่เมื่อวานกินบะหมี่เค็มมา2ร้าน
หิวมากหิวตั้งแต่เมื่อคืน
แทบเลียจานเพื่อน นี่กูเลียยิ่งกว่า กูไม่เหลือนะ กูเหลือข้าวนะ เพื่อนเท้าไม่ไหวแล้วตีนก็ต้องเจาะ รองเท้าก็กัด จะรอดไหมยังไม่ไป เมื่อวานนะคะ ที่เรามาเราจะกิน French toast กัน แล้วร้านมันปิด
เลือดนักสู้
แล้ววันนี้เราเดินผ่านพอดี
พระเจ้าตาก ไม่ยอมแพ้
มันอยู่ใกล้กับร้านข้าวหมู pork chop มาตะกี้เราก็เดินมา แล้วก็ได้กินแล้วนี่ร้านนี้
มึงออกมานั่งตรงนี้อ่ะมันเย็นกว่า
อยู่ในเชียงวานมาร์เก็ต หรอ เมื่อวานไปถามว่าปิดยังเขาโบกมือไล่เลย วันนี้ได้กินแล้ว
กิน Thank you.
Thank you เราสั่งเป็น milk tea ไหนชิมซิ
เป็น ice water
มันจะ milk
ได้มันไม่หวานเกิน ชอบแบบนี้ ถ้าชอบกินหวานน้อยอ่ะว่าอร่อย
แล้วก็มี French toast อีกแต่มาดูว่ามันเป็นไง นี่มาแล้วทุกคน French toast ก็เป็นขนมปัง ราดเนยนมยังไม่ได้ลองชิมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะ มันเป็นแบบ ขนมปังชุบไข่
ค่ะ
ราดนม
เป็นโค้ก เราน่าจะเป็นสายของหวานนะ
คุ้มค่าที่มา อร่อยอะของหวานที่นี่แม่งอร่อยเนาะ
อย่าลืม พกทิชชู่เปียก สำคัญสุด
ไม่มีร้านไหนมีที่ชื่อเลยยกเว้นในห้างที่มันแพง คือชานมมันไม่หวานมาก
ๆมันเป็น
ไม่หวานเลย
กูชอบอ่ะชอบหวานน้อย
สภาพตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงดิสนีย์แลนด์เลยดูสภาพ เชี่ยร้อนสาดดูเหงื่อ
บาย
ไม่ไหวอ่ะโอเคเลิศวันที่ไปดิสนีย์แลนด์ฝนตก มึง อะไรวะงงเลย งงเลยดูฝั่งนู้นโอ้ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย สุดปัง ค่ะว่าไปดิสนีย์ก็จะหลง ก็คือ หลง อยากไปทางเร็วๆเป็นไงหลง ดูกันว่าเราจะไปถึงกันกี่โมงตอนนี้ก็คือ 11:30 แล้ว หน้าหลุดมาแล้ว โอเคตอนนี้เรามาถึงที่ยังไม่ถึงนั่งแท็กซี่มานะคะแล้วเราก็ขึ้น shuttle bus มา แล้วก็ต้องขึ้น shuttle bus อีกนี่ยังมันยากจังวะคนอื่นมามันยากอย่างงี้ปะทำไมฉันรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินแบบว่า
ที่กูไปสามที่อ่ะ
งง
ทำไมเล่นMVเหรอ
มันเย็นดิ <laughs> feel นั่งรถวนเล่นมาตะกี้ลงมาส่งนี้แล้วเราก็นั่งรถวนวนแล้วก็มาวนที่เดิมก็ทีแล้วก็เดินมาก็ได้
ใช่ไหม
สภาพ งงดิสนีย์แลนด์ในฝัน ครั้งแรกของกูด้วยเทในที่สุดนะคะเราก็ถึงแล้ว
ท้องฟ้า
อากาศเป็นใจที่สุดนั่ง train ตรงนี้ขึ้นมาถึงเลย มึงไม่มีคนแย่งถ่ายรูป
โอเค
อ่ะแต่อากาศแบบ
ต่อท้องฟ้า
สภาพ เราก็คือหัวเปิง ฝนมันตกกันทุกคน โอ้บรรยากาศ souvenir shop อันนี้ ฉันว่าหูน่ารักกว่า เอาหู แกคนเยอะมากคนเยอะมากจริงๆ คุณมาคุณต้องเลือกเลย คุณมาคุณต้องเลือกเลย
คุณกดใช่ไหม
อ๋อ หน้าไม่ไหวแล้วอะ น่ารักสุดๆโยมนั้นเนี่ย
เนี่ยเด็กอย่างเงี้ย
นี่เราได้หมวกมาแล้วสรุปเราเอาสเตลล่าลูและอีน้ำก็คือ เอาเป็นเหมาหมดทุกอย่างทั้ง
กูเหมาหมด
raincoat ทั้ง headband เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับตรงปราสาทกันแต่ผมแล้วเนี่ยไม่ดีแล้ว เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศไปให้ชมค่ะ เราจะไปไหน
อยากเล่นไอรอนแมน
เราจะไปเล่นเครื่องเล่นกัน เกมแรก
เป็นเครื่องไอรอนแมน
เราจะไปเล่น
ไอออน
Iron Man นะคือวันนี้น้ำจะเป็นคนหาทุกอย่างให้เราเล่น เราแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอเลยหัวแบบ
โทนี่สตาร์ เครื่องนี้ที่ญี่ปุ่นไม่มี
โอเค โอเค ต้องฟังเขาอะเนาะ เป็นยังไงคะ
ปังมาก
ดีมากเลยคนใครชอบดิสนีย์แลนด์นะคะ มาดูแค่พลุก็คือคุ้มแล้วมาทางนี้กัน เย
แต่เราเล่นเยอะนะ เราเล่นเย้อะมาก
เราได้หนึ่งตัวน้ำเอาไหม
เอา
<laughs> มันต้องซื้อทุกคนมันน่ารักมากเว้ย โคตรน่ารักเลย เราได้กันคนละตัว
คนละตัว น่ารักมาก
ฮอลของวันนี้นะคะ ที่เราไปซื้อในดิสนีย์แลนด์โอ้โห ซื้อเหมือน คน โดนมนต์ดูดอะเข้าไปก็คือหูดับหยิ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 บนี่ขนาดคนเยอะนะเนี่ย อุ้ยแต่มันน่ารักทุกตัวเลยแก วันสุดท้ายก่อนกลับนะคะ เรามาที่วิกตอเรียฮาร์เบอร์อีกครั้ง แล้วอยู่ใกล้ที่พักเรามาข้ามถนนมาถึงเลย โอ้ตับหมูน่ากินตับหมูน่ากินมาก อันนี้เป็นหมูสามชั้น จืดอะ
ใส่ซอสพริก
แต่โจ๊กเนื้อเนียนมาก ที่เรามาวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ Repulse Bay นะคะ มันจะอยู่ติดทะเลเลย สวยมาก คือทะเลสวยมากๆ ไปไปไหว้กัน คนเขามีภาษาไทยให้ด้วยอ่ะ โคตรเลิศ มาวัดนี้ที่ก็คือครบทุกอย่าง สวยจริงทุกคนอาจจะมายากหน่อย แต่ก็ Google มาเนาะ เราก็หลงเหมือนกัน ไปะ โอ้ โอ้ น่ากิน อันนี้เป็นห่าน อันนี้เป็นหมูกรอบนะคะ
ร้านนี้
วันสุดท้ายในฮ่องกงนะคะ ก็ยัง ดมยาดม จนถึงวันสุดท้าย
สิ่งจำเป็นที่ต้องเอามาหนึ่งยาดมสองทิชชู่เปียก
4 วัน คนอื่นมากินใช่ปะเราเอาเงินไปช็อปที่ดิสนีย์แลนด์ทั้งหมด
ละลายซับ
ลายซับก็สนุกดี ถ้าอากาศไม่ร้อน
ตัวนี้ก็ได้ มันก็มีของที่ถูกพอๆกับ
เออ
เรทญี่ปุ่นอยู่นะของที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะถูก
ญี่ปุ่นนี่เลยซื้อ ถูกถูกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่แต่แล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้านแต่ต้องเช็คร้าน
ถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ ซื้อมาแล้ว
เช็คร้านดี
เราจะไปสนามบินกันแล้ว โอเค ทริปนี้ บ๊ายบายค่ะ เป็นไง final call แต่อยู่หน้า gate ไม่ประกาศ ไม่ประกาศอะไรเลย
ให้กูดูเอง
กูงงแล้วก็เวลาเนี่ย ไม่เขียน
boarding time ก็ไม่มี
boarding time ให้กู ไปจริงๆแล้ว
ไอ้เหี้ยหนาวว่ะ เช้าแล้วก็จะมี